สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุด บี ที เอส ก็ comeback ด้วยเพลง Permission to Dance แล้ว ตอนนี้ยอดวิวก็เกิน หนึ่งร้อย ล้านวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ยอดวิวยังเกินร้อยล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้แต่จำนวนยอดวิวก็ไม่สำคัญค่ะ มันสำคัญที่เพลงนะคะทุกคน รวมถึง เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมายังเป็นวัน Army Day ด้วย เพลง Permission to Dance ครั้งนี้เนี่ย ได้จอห์นนี่แม็กเดด สตีฟแม็กโปรดิวเซอร์ชาวอังกฤษ แล้วก็เจนน่าแอนดรูมาร่วมแต่งเพลงนี้ด้วยค่ะ เพลง Permission to Dance จะถูกเข้าไปรวมในซิงเกิล Butter แล้วก็มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ Butter ติด Billboard Hot ร้อยมา หก สัปดาห์แล้วนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปดูท็อป สิบห้า ของเพลงที่ได้รับความนิยมในตอนนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่า Butter Dynamite แล้วก็ Mic Drop ของ บี ที เอส เนี่ย ก็ยังถือว่าได้รับความนิยมอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมี Permission to Dance มาแล้วก็ตาม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Permission to Dance เนี่ยแปลว่าอะไรคำว่า permission นะคะคือข้อกำหนด แต่ว่า เอ็ม วี ในที่นี้เนี่ยก็คือไม่มีข้อกำหนดในการเต้นนั่นเอง จะเห็นได้ว่าฉากแต่ละฉากนะคะคือสวยมากๆ แล้วก็มีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปใน เอ็ม วี นี้ด้วย อย่างเช่นการใช้ภาษามือค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบมตื้นตันใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีคนเคสหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยไม่ได้ยินแล้วก็พูดไม่ได้เนี่ย เขาก็รู้นะคะว่า บี ที เอส เนี่ยชวนมาเต้นใน เอ็ม วี นี้ แล้วก็ได้มีการใส่ภาษามือสากลของคำว่าสนุกเต้นแล้วก็สันติภาพลงไปเพื่อส่งกำลังใจให้ถึงผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินด้วย ถือว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ชม เอ็ม วี เนี้ยสังเกตได้อย่างเด่นชัดเลยค่ะ ก็คือใน เอ็ม วี นี้เนี่ยเลือกแคสนักแสดงที่มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ อายุ สีผิว ซึ่งสื่อความหมายและก็ความเท่าเทียมออกมาได้ดีมากๆ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ เอ็ม วี นี้ก็คือลูกโป่งสีม่วงนะคะ จะเห็นได้ว่าโผล่มาแทบทุกฉากเลย ตั้งแต่ฉากแรกเลยนะคะ ที่จองกุกปล่อยลูกโป่งขึ้นฟ้า อาจจะหมายถึงสัญญาณที่ว่าโควิด สิบเก้า ได้สิ้นสุดลงแล้ว และอีกฉากประทับใจของ เอ็ม วี นี้จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านั้นทุกคนใส่แมสกันหมด แต่หลังจากที่ลูกโป่งเนี่ยถูกปล่อยลอยขึ้นไป ทุกคนก็กลับมาถอดแมสแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะ ถ้าย้อนกลับไปฉากเปิดทีเซอร์ที่ถูกปล่อยออกมาวันที่ หก กรกฎาคม เป็นฉากที่ชูก้ากำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ บนหนังสือพิมพ์เล่มนั้นจะมีเขียนคำว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป ลาก่อนอย่าเจอกันอีกเลยนะ ลาก่อนโควิด สิบเก้า ถ้าตีเป็นความหมายเนี่ยก็จะประมาณว่าแบบเออ bye bye โควิด ตอนนี้ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่แบมค่อนข้างยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ ก็คือเรื่องของลูกโป่งสีม่วงที่อันนี้อาจจะหมายถึงอาร์มี่ด้วยก็ได้นะ ยังไงก็ตามตอนนี้ Permission to Dance ก็ปล่อยออกมาแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆเลยทีเดียว ไม่ทีเดียวแหละก็คือได้รับความนิยมเยอะมากๆเลย บางท่านของเราก็ได้มาปล่อยคลิป Butter Album Unboxing แล้วนะคะ สามารถไปดูกันได้น่ารักมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆจะเอามาอัปเดตให้ฟังอีกนะ แล้วก็ไปกดติดตามช่องบางทันทีวีกับ บี ที เอส ด้วยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ